สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม shop ของค่าย PK Guitar นะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่สร้างกีตาร์ให้ช่องผมนะครับ
ไม่เห็นแล้วครับจำไม่ได้
อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ
เดี๋ยวค่อย
ที่ใช้ทำกีตาร์ ต่อไปก็จะเป็น
ลึกลับ
ห้องเก็บไม้นะครับ ซึ่งอยู่บนชั้น 2 ของบ้านนะครับ
จริงๆก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือแค่
ก็จะเห็นได้ว่ามีไม้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ชั้นล่างจะเป็นในส่วนของไม้หลังไม้ข้างนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นไม้หน้านะครับ แล้วก็พวก bracing ต่างๆ ด้านบนก็จะเป็น
ไม้มันเก่าๆ
ในส่วนของ fingerboard นะครับ
2018
ไม้ก็ค่อนข้างมีอายุนะครับ เก็บมานานแล้ว ใครที่สนใจก็ติดต่อไปทางช่างได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้สันทนานะครับ หรือไม้สักหิน คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ